ฉันอยากให้บ้านของฉันสะอาดและมีกลิ่นสดชื่น แต่ทำยังไงตู้เสื้อผ้าก็ยังมีกลิ่นอับๆ ถ้าจะให้กลบกลิ่นด้วยสารเคมี ฉันก็ไม่อยากทำ เผอิญตอนนั้นเพื่อนแนะนำ PINGI มาพอดี แรกๆก็ลังเล แต่คิดว่าลองดูก็ได้ค่ะ ตอนนี้ประทับใจในผลลัพธ์มากเลยค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าบ้านฉันเคยมีความชื้นมากขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้ที่บ้านกลับมามีกลิ่นหอมสดชื่นแล้วค่ะ PINGI ช่วยดูดกลิ่นอับและความชื้นออกไป เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
ฉันชอบแมนชั่นที่ฉันอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมห้องมันดูชื้นๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนมีจุดดำๆขึ้นในบ้าน เคยมีคนมาเยี่ยมที่บ้าน เขาก็ถามว่าที่บ้านเลี้ยงน้องหมาหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ได้เลี้ยง รู้สึกอายมากเลยค่ะ จากนั้นก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูดความชื้นต่างๆดู ทั้งเครื่องใหญ่ราคาก็แพง คิดว่าไม่เหมาะค่ะ พอได้ยินเกี่ยวกับ PINGI ก็คิดว่าลองดูก็ได้ ตอนนี้ไม่มีกลิ่นอับชื้นแล้ว มีแต่กลิ่นสะอาดๆในบ้าน ชอบที่กล่องดูดความชื้นใช้งานง่ายที่ไหนก็ได้ PINGI ชนะเลิศค่ะ